ตัวแล้ว Red Magic หก Series สมาร์ทโฟนเกมมิ่งสเปคจัดเต็ม ใช้ชิป Snapdragon แปดแปดแปด พร้อมจอ หนึ่งร้อยหกสิบห้า เฮิรตซ์และ Touch sampling ห้าร้อย เฮิรตซ์ในราคาเริ่มต้นประมาณ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันแปดร้อย บาท มีข่าวฝากประชาสัมพันธ์นิดหนึ่งนะครับว่าตลาดนัดหัวนาอำเภอสนามชัยเขต จังหวัดฉะเชิงเทราเปิดนัดเพิ่มแล้วนะครับ คือวันจันทร์ วันพุธ และวันศุกร์ครับ ขอเชิญแม่ค้าพ่อค้าท่านไหน สนใจพื้นที่ขายของ ติดต่อทีมงานได้เลยครับสำหรับวันจันทร์ ติดต่อที่คุณเทิดศักดิ์ได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด สาม สี่ เจ็ด ศูนย์ สอง ส่วนวันพุธและวันศุกร์ติดต่อได้ที่คุณอ้ำได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด สี่ หนึ่ง สาม ศูนย์ หก สาม ครับ ขอบอกก่อนนะครับ มาก่อนจองก่อนมีสิทธิ์ก่อนนะครับ ตัวแล้ว Red Magic หก Series สมาร์ทโฟนเกมมิ่งสเปคจัดเต็ม ใช้ชิป Snapdragon แปดแปดแปด พร้อมจอ หนึ่งร้อยหกสิบห้า เฮิรตซ์และ Touch sampling ห้าร้อย เฮิรตซ์ในราคาเริ่มต้นประมาณ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันแปดร้อย บาท ล่าสุดทางโนเบียก็ได้เปิดตัวสมาร์ทโฟนเกมมิ่งสเปคจัดเต็ม อย่าง Red Magic หก Series เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ซึ่งมีให้เลือกทั้งหมด สอง รุ่นคือ Red Magic หก และ Red Magic หก Pro ส่วนสเปคจะจัดเต็มแค่ไหน เราไปดูกันเลยดีกว่าครับ เริ่มกันที่สเปคของสมาร์ทโฟน Red Magic หก กันก่อนนะครับ มีหน้าจอแสดงผลแบบ AMOLED ขนาด หกจุดแปด นิ้ว ความละเอียด Full เอช ดี Plus พร้อมค่า Refresh Rate ระดับ หนึ่งร้อยหกสิบห้า เฮิรตซ์ รวมถึงมี Touch Sampling Rate แบบ Multi Touch สูงถึง สามร้อยหกสิบ เฮิรตซ์ และแบบ One Finger สูงถึง ห้าร้อย เฮิรตซ์ ครับ มีปุ่มด้านข้างของตัวเครื่อง Shoulder Trigger พร้อม Touch Sampling Rate ระดับสูงสุด สี่ร้อย เฮิรตซ์ ใช้ชิปประมวลผล Qualcomm Snapdragon แปดแปดแปด ให้แรมมาแบบ แอล พี ดี ดี อาร์ ไฟว์ และรอมเป็นแบบ ยู เอฟ เอส สามจุดหนึ่ง บนระบบปฏิบัติการ Android สิบเอ็ด ครอบทับด้วย Red Magic โอ เอส สี่ ให้กล้องหลังมาทั้งหมด สาม ตัวมีทั้งกล้องตัวหลักความละเอียดหกสิบสี่ล้านพิกเซล กล้อง ultra wide ความละเอียด แปด ล้านพิกเซล กล้อง macro ความละเอียด สอง ล้านพิกเซล มีพัดลมระบายความร้อนในตัวเครื่อง ทำความเร็ว หนึ่งหมื่นแปดพัน รอบต่อนาที มีระบบสแกนลายนิ้วมือใต้หน้าจอ ให้แบตเตอรี่มาที่ ห้าพันห้าสิบ มิลลิแอมป์รองรับระบบชาร์จไว หกสิบห้า วัตต์ แบตเต็มภายใน สามสิบแปด นาทีเท่านั้นครับ สมาร์ทโฟน Red Magic หก มีรุ่นและราคาตามนี้ครับ รุ่นแรม แปด กิก รอม หนึ่งร้อยสิบแปด กิก ราคาอยู่ที่ สามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า หยวน หรือประมาณ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันแปดร้อย บาท รุ่นแรม สิบสอง กิก รอม หนึ่งร้อยสิบแปด กิก ราคาอยู่ที่ สี่พันเก้าสิบเก้า หยวน หรือประมาณ หนึ่งหมื่นเก้าพันสองร้อย บาท รุ่นแรม สิบสอง กิก รอม สองร้อยห้าสิบหก กิก มีราคาอยู่ที่ สี่พันสามร้อยเก้าสิบเก้า หยวน หรือประมาณ สองหมื่นหกร้อย บาทครับ ส่วนสเปคของ Red Magic หก Pro มีตามนี้ครับ มีหน้าจอแสดงผลแบบ AMOLED ขนาด หกจุดแปด นิ้ว ความละเอียด Full เอช ดี Plus พร้อมค่า Refresh Rate ระดับ หนึ่งร้อยหกสิบห้า เฮิรตซ์ รวมทั้งมี Touch Sampling Rate แบบ Multi Touch สูงถึง สามร้อยหกสิบ เฮิรตซ์ และแบบ One Finger สูงถึง ห้าร้อย เฮิรตซ์ มีปุ่มด้านข้างของตัวเครื่อง Shoulder Trigger พร้อม Touch Sampling Rate สูงสุดระดับ สี่ร้อย เฮิรตซ์ ใช้ชิปประมวลผล Qualcomm Snapdragon แปดแปด แปด ให้แรมมาแบบ แอล พี ดี ดี อาร์ ไฟว์ และรอมเป็นแบบ ยู เอฟ เอส สามจุดหนึ่ง บนระบบปฏิบัติการ Android สิบเอ็ด ครอบทับด้วย Red Magic โอ เอส สี่ ให้กล้องหลังมาทั้งหมด สาม ตัวมีทั้งกล้องตัวหลักความละเอียด หกสิบสี่ ล้านพิกเซล กล้อง ultra wide ความละเอียด แปด ล้านพิกเซล กล้อง macro ความละเอียด สอง ล้านพิกเซล มีพัดลมระบายความร้อนในตัวเครื่อง ทำความเร็ว สองหมื่น รอบต่อนาที มีระบบสแกนลายนิ้วมือใต้หน้าจอ ให้แบตเตอรี่มาที่ สี่พันห้าร้อย มิลลิแอมป์รองรับระบบชาร์จไว หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ แบตเต็ม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ภายใน ห้า นาทีเท่านั้นครับ สมาร์ทโฟน Red Magic หก Pro มีรุ่นและราคาตามนี้ครับ รุ่นแรม สิบสอง กิก รอม หนึ่งร้อยสิบแปด กิก ราคาอยู่ที่ สี่พันสามร้อยเก้าสิบเก้า หยวน หรือประมาณ สองหมื่นหกร้อย บาท รุ่นแรม สิบสอง กิก รอม สองร้อยห้าสิบหก กิก ราคาอยู่ที่ สี่พันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า หยวน หรือประมาณ สองหมื่นสองพันห้าร้อย บาท รุ่นแรม สิบหก กิก รอม สองร้อยห้าสิบหก กิก ราคาอยู่ที่ ห้าพันสองร้อยเก้าสิบเก้า หยวน หรือประมาณ สองหมื่นห้าพัน บาทครับ และนอกจากนี้ยังมีรุ่น Red Magic Transparent Edition ที่มีความจำให้เลือก สอง ขนาดตามนี้ครับ รุ่นแรม สิบหก กิก รอม สองร้อยห้าสิบหก กิก ราคาอยู่ที่ ห้าพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า หยวน หรือประมาณ สองหมื่นหกพันสามร้อย บาท รุ่นแรม สิบแปด กิก รอม ห้าร้อยสิบสอง กิก ราคาอยู่ที่ หกพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า หยวน หรือประมาณ สามหมื่นหนึ่งพัน บาทครับ สมาร์ทโฟน Red Magic หก Series จะวางจำหน่ายที่ประเทศจีน ตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด มีนาคมนี้เป็นต้นไปครับ และจะวางจำหน่ายทั่วโลกเร็วๆนี้ครับ โดยปกติแล้ว Red Magic จะวางจำหน่ายที่ประเทศไทยแบบออนไลน์ เพราะฉะนั้นรุ่นนี้ก็น่าจะนำเข้ามาวางขายที่แบบออนไลน์ที่ประเทศไทยด้วยนะครับ ก่อนจบคลิปนี้ฝากกด subscribe กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ